มัธย
แตกต่าง
มเขาเป็นมัธยมแล้วอาจารย์สำราญ
ขอโทษโอ้โหอาจารย์สุภาพร นี่แหละคนแก่พูดไปพูดมาลืม เข้าตัวเอง ใกล้บุญบั้งไฟแล้วเด้ ลำอย่างนี้จะได้เห็นอีกแล้วครับ
ค่ะต่อจากงานสงกรานต์ก็เป็นงานบุญบั้งไฟ
งานบุญบั้งไฟครับเริ่มเรียกพี่น้องกลับขึ้นมาทำไร่ทำนาแล้วถ้าได้ยินเสียงบั้งไฟงานประเพณีของพี่น้องชาวยโสธร
โอเค
บั้งไฟโก้แตงโมหวานหมอนขวัญผ้ากิจแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิเป็นคำขวัญของจังหวัดยโสธรเรานะครับม.1 ม.2 ม.3 นะครับม.2 ขึ้นม.3
อันนี้ไม่ได้เข้าประกวดนะคะไม่ได้เข้าประกวดค่ะกิจกรรมเสริม สารวัน สารวันถอยหลัง ถอยหลังถอยหลังสารวันเอ้า ไฟกับทยาโส ที่กำลังแสดงอยู่ขณะนี้นะคะเป็นชุดการแสดงของโรงเรียนบ้านติ้วนะคะระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนบ้านติ้วของเรานะคะเปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลจนกระทั่งถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะเปิดเป็นโรงเรียนขยายโอกาสมานานแล้วนะคะบางท่านที่เดินทางมาจากที่อื่นอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ขณะนี้มีนักเรียนทั้งหมด198 คนผู้อำนวยการนายสุนทรพุทธพันธ์นะคะมีจำนวนครูทั้งหมด16 คนนะคะ16 ท่านแล้วก็มีคุณครูพี่เลี้ยงด้วยนะคะมีนักการด้วยแล้วก็มีครูธุรการอีก1คนนะคะเพราะว่าคนที่เดินทางมาจากที่อื่นหรือคนที่ไม่ได้อยู่ที่นี่อาจจะยังไม่ทราบข้อมูลก็เลยจะขอประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่มาชมการแสดงในวันนี้ได้รับทราบนะคะหากมีข้อสงสัยประการใดนะคะอยากจะให้การสนับสนุนทางด้านการศึกษาให้โรงเรียนบ้านติ้วพวกเราก็ยินดีต้อนรับนะคะ เมื่อสักครู่นี้ก็มองเห็น
การฝึกซ้อมก็ท่านรองผู้อำนวยการใสสายสมบูรณ์นะครับท่านเข้าใจในเรื่องของประเพณีบุญบั้งไฟเป็นลำเซิงนะครับ ก็มีการที่อบรมในเรื่องของเรา เป็นคำขวัญประจำจังหวัดของพวกเราอยู่นะครับ คณะที่จะประกวดคณะต่อไปนะครับ สาววัยทีนเตรียมไว้นะครับสาววัยทีน เตรียมไว้เลยนะครับ ชื่อเพลงที่จะใช้เป็นเพลงประกอบในการประกวดก็คือ บอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอก อ้าย ครับ ก็เป็นสาววัยทินผมจะสลับนะครับ พี่น้องหมู่8พี่น้องหมู่4สลับกันนะครับในเรื่องของการแสดง สลับกันไปครับ เราก็จะได้เห็นแปลกๆอ้าว ได้เปรียบเทียบกันนะครับ ได้เตรียมตัวนะครับสาววัยทิน เป็นศิลปินเพลงของ เอิ้นวันละเอิ้นขวัญวรัญญาครับ โดยการนำของคุณนงรักดวงเนตร ซึ่งเป็นคุณหมอในเรื่องของกายภาพ โรงพยาบาลติ้วครับ ถนนสังคมศาสนาทรงเข้าประกวด ระดับมัธยมศึกษาครับเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้น
อาจารย์สำราญถ้าสนใจ กิจกรรมชุดนี้นะติดต่อที่ไหนคะ
ติดต่อที่อาจารย์ท่านรองผู้อำนวยการสายสมบูรณ์ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ท่านเข้าใจท่านคล่องชำนาญนะครับมีทักษะเรื่องนี้เป็นอย่างมากทีเดียวนะครับแล้วก็ครูบาอาจารย์ของเรียนมัธยมท่านอาจารย์บัวเงินอาจารย์สุภาพรได้หมดนะครับที่จะสร้างสรรค์ผลงานอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ ในเรื่องของประเพณีนะครับ
เดี๋ยวจองบุญบั้งไฟ
ครับ
เป็น คณะหนึ่ง40 คนได้
ครับ
นี่ขนาดฝึกซ้อมไม่กี่วันนะนี่ คือว่าเด็กเขามีความสามารถนะคะมีพรสวรรค์ในด้านนี้แล้วก็ เราก็ส่งเสริมนะคะคนไหนมีพรสวรรค์ในด้านไหนเราก็ส่งเสริมนะคะด้านดนตรีกีฬานะคะส่งเสริมทางด้านการศึกษานะคะ พวกนี้ก็ส่งเสริมอยู่หน้าเวที
นี่ส่งเสริมเหมือนกัน
อันนี้ก็ส่งเสริมอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยว
เล่นกันสนุกสนาน ครับ
เราก็เปิดให้สนุกสนานกันนะคะในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยของเรานะคะได้กลับมาเยี่ยมบ้านได้พบปะกับญาติพี่น้องนะคะมีความรู้สึกดีใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งอิจฉาอาจารย์ไพวันสายวรมาก น้องมาหมดเลยอยู่เชียงใหม่เชียงรายลำพูนมา